ด้านหน้าก็จะเป็นหมอนทองนะครับโลละร้อยนะครับผม มีแกะเป็นลูกๆนะครับ แล้วก็ขีด จ้ะ โลแปดสิบก็มีนะครับลูกเล็กๆขออนุญาตนะครับ ลูกใหญ่แกะขีดเป็นลูกๆนะครับผม ยันข้างในนะครับผม
ไม่นะครับ
อันนี้โชครถแห่ปะครับ
ไม่ใช่
เหมือนได้ดูโชครถแห่มาขนทุเรียน
อะไรแหละบอกบอกบอกเขาด้วย
คนนี้ก็โชครถแห่ครับ คนไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมเนี่ย
ว่าใคร มันมีแต่ตัวจริง
ตัวจริงทั้งคู่เลยอ่ะ
คู่ครับ ของแท้ทั้งคู่
ไอ้คนที่ร้องนี่ตัวปลอมใช่ไหม คนที่ขึ้นเวทีนี่ตัวปลอม
คนที่รอมาตัวปลอม
สองโลสามโลอ่าตามเกรดตามไซส์นะครับผม กำลังดีนะสองโลกว่าสามโล ครับผม นี่ดูเนื้อครับผม โลเท่าไหร่ครับเจ๊เงี้ย
อันนี้โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยเนาะ
จ้ะ
ไซส์ไซส์นี่ล่ะ
แรงเก้าสิบ
เก้าสิบก็มีเนาะ ตามสัดส่วนไปครับ ร้อยเก้าสิบเนาะ สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย
แล้วแต่คนสวย
channel นะครับ วันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมา ชมทุเรียนนะครับผมตอนนี้ทุเรียนเข้าเยอะนะครับผม วันนี้วันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกห้านะครับผม ไปกันเลยครับ อันนี้ก็ ล็อกที่สิบเจ็ดนะครับซอยสิบเจ็ด ยาวไปยันนู้นแหละครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวชมก่อนเรื่อยๆนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นหมอนทองนะครับโลละร้อยนะครับผม มีแกะเป็นลูกๆนะครับ แล้วก็ขีด จ้ะ โลแปดสิบก็มีนะครับลูกเล็กๆขออนุญาตนะครับ ลูกใหญ่แกะขีดเป็นลูกๆนะครับผม ยันข้างในนะครับผม เดินไปดูเรื่อยๆครับ คนก็เยอะนะวันนี้เป็นวันหยุด โลละแปดสิบบาทก็มีนะ ไซส์มินิ นี่ครับผม นี่จ้ะ หมอนทองมาเยอะแล้วครับผม ไซส์โลกว่าโลกว่าสองโลได้เลยครับเนี่ย มาเยอะๆเลยเนี่ย นู่น เฮียโต้งนะครับจันทบุรี เดินดูเรื่อยๆครับผม มาแล้วมาแล้วทุเรียนนะครับผม ด้านหน้านี้ก็แก่ ครับผม นะครับผม คันนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเดินดูก่อนถึงซอยไหน ตั้งแต่ซอยสิบเจ็ดนะครับผมประมาณ โอ้เยอะอยู่นะ ด้านหลังก็มีนะมีรถ มารถ รถปิกอัพนะครับจอดขายด้านหลังครับผม เดี๋ยวน้อยจะพาเดินเข้าไปยันข้างหลังเลยครับผม มียันซอยยี่สิบสามนะครับผม ซอยยี่สิบสามก็จะน้อยๆนะครับคน นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูคนเยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในซอยนะครับผมดูข้างหลัง เริ่มเยอะนะคนก็เยอะนะครับผม มาได้นะครับที่จอดรถก็ดีนะครับทำหลังคาให้หมดแล้วครับด้านหลังนะครับ ด้านหน้านี่มีหลังคาจอด บังแดดนะครับผม จอดรถดีนะครับผม นะครับขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีจ้า
ขออนุญาตนะ
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ
ขายดีมากค่ะ
คนเยอะไหม
สอนไปบ้างดิ
คนกลับมาแล้วนะ
เยอะค่ะขายดีมากค่ะ
เริ่มเยอะแล้วเนาะ ครับผมขายดีๆนะครับร้าน
ค่ะขายดีๆร้านเจ๊ตองค่ะ
ร้านเจ๊ตองนะครับผม
นี่ค่ะเจ๊ตองอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อเจ๊ตองสวัสดีครับเจ๊
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ตองด้านในนะครับผมขายดีขายดีครับเจ๊
ขายดีค่ะค่ะ ค่ะ
เจ๊ตองนะครับผมเนี่ยครับ
ร้านเจ๊ตอง
โอเคร้านเจ๊ตองครับผม
ทุเรียนดีไหมสงกรานต์เนี้ยเขาถามว่าขายดีไหม
ขายดีนะครับเจ๊เนาะ
ไม่ได้ยิน
<laughs>
อ้าวผมว่าเป็นเซนเตอร์ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเขาถามว่าร้านเจ๊ตองสงกรานต์ขายดีไหม
เนี่ยครับผม อันนี้แกะเป็นลูกๆเนาะโลละร้อย
ค่ะขายปลีกโลละร้อยค่ะ
หมอนทอง ของที่ไหนครับเนี่ย
ของระยอง
ระยองนะเนาะเนื้อดีแน่นอนนะครับผม
ค่ะ ค่ะเนื้อดีค่ะ
มาได้แล้วครับผม
พี่เอ๋รอแป๊บนึง
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขายดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเดินดูชมร้านอื่นไปเรื่อยๆนะครับผม ร้านเจ๊ตองนะครับเจ๊ตองมีสองฝั่งเหรอนี่ร้านเดียวกันเหรอ มีสองแถบนะครับร้านใหญ่นะเนี่ย จ้ะ เดินไปเรื่อยๆก่อน เยอะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะครับผม นี่ก็น่ากินนะเนี่ย โลละร้อยอนุญาตนะ
ร้อยแปดสิบร้อยเลย
อันนี้หมอนทองหรือเปล่าครับ
หมอนทอง
หมอนทองเนาะ โลละร้อยนะครับผมมาได้นะครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะ อันนี้เข้าเยอะนะครับทุเรียนนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมเริ่มออกใหม่ฤดูกาลนะครับเปิดฤดูกาล คัดเกรดครับมีลูกใหญ่ก็มีนะ ลูกใหญ่โลละร้อย แปดสิบบาทก็มีครับผม
ได้ไหมได้ไม่ต้องเอานิ่มเลยนะ
ดูเนื้อได้นะครับผมขอบคุณนะครับ
เออ ไปขีดไหม
เดี๋ยวลุงน้อยจะพาเดินเข้าไปซอยนี้นะครับผม ซอยสิบเจ็ดนะครับถึงประมาณซอยยี่สิบสามนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปซอยนี้ก่อนไปดูข้างหลังนะ นี่ก็จะเคาะ ท้ายรถนะครับผม อ่าอนุญาตนะจ๊ะ นี่มาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผม ข้างในนี้ก็มีนะ มีป้ายมีอะไรนะครับผม มีป้ายมีเงาะมีอะไรป้ายทุเรียนก็มีนะ ทุเรียนอบกรอบก็มีครับผม ขออนุญาตนะ มาได้นะครับผมคน
แล้วต้องเอาด้วยนะ
เออ อะไรนะ
ถ่ายแล้วต้องเอาด้วยนะ
เอา <laughs> ถ่ายเดี๋ยวให้คนมาซื้อ ผมบ่นให้นะโฆษณาให้ครับผม ร้านนนเนาะ เนี่ยครับร้านนนครับผม อะไรครับซอยสิบเจ็ดนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยว มาได้นะครับผมซอยสิบเจ็ดนะครับทุเรียนเริ่มเข้าเยอะแล้วครับผม รับไปขายได้ครับซื้อเป็นลูกก็ได้นะครับ ท้ายรถก็มีนะ
ลั่นเข้ากล้องหน่อย
อ๋อกล้องไหนครับผมโอ้สวยมาก ขออนุญาตนะ นี่ร้านอะไรครับผมทุเรียนในตำนาน
เรียนในตำนานครับ
<laughs> ในในตำนานใช่ไหมครับ
เสียยาว
เสียยาว
ช่องอะไรพี่
อยู่คนไหนเสียยายช่วงลุงน้อย
ช่องอะไร
channel ลุงน้อย channel
ลุงน้อย channel โอ้โหครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู
ครับผม <coughs> เข้าไปดูนะ
ครับครับ
อะไรครับผม
ครับผม
เสีย
ลุงน้อย channel
ลุงน้อย channel นั่น
เดี๋ยวครับไปดูเห็นลูกตัวเองครับว่า
เข้าไปดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวลงให้ดูพรุ่งนี้
เอารถรถเขานี่ว่าโชครถแห่นะ
<laughs>
ไม่ใช่โชว์รถแห่นะครับ
อันนี้โชครถแห่ปะครับ
ไม่ใช่
เหมือนได้ดูโชครถแห่มาคนทุเรียน
นั่นแหละบอกบอกบอกเขาด้วย
<laughs> คนนี้ก็โชครถแห่ครับ คนไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมเนี่ย
เรียกว่าใคร มันมีแต่ตัวจริง
ตัวจริงทั้งคู่เลยอ่ะ
ทั้งคู่ครับ
ไอ้คนที่ร้องนี่ตัวปลอมใช่ไหม คนที่ขึ้นเวทีนี่ตัวปลอม
ใช่ คนที่รอมาตัวปลอม
เนี่ยตัวจริงสองคนเลยครับผมโชครถแห่ ขอสักผลงานเพลงหน่อย โอเคครับ
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดูนะ
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดู
ขอบคุณครับ เราดูหน่อยนะ
ลุงน้อย channel
ลุงน้อย channel เข้าไปดูได้ติดตามได้เลยตอนนี้
ถ้าขาดนักร้องติดต่อไม่ได้
โอเคโอเค นักร้องใช่ไหม
ได้โชว์แทน
โอเคโชครถแห่เขาท่าเขาท่าเดี๋ยว
วันดาน
โอเคขอบคุณครับผม
ครับ
ไปแล้วครับผมไปต่อครับผม มาเยอะเลยครับทุเรียนตอนนี้ <coughs> ทุเรียนหมอนทองระยองฮิฮินะครับผมสุขหามมีนะไฟกำลังดีนะครับเนี่ย โลกว่าสองโล อันนี้ซอยสิบเจ็ดนะครับ อ่าสมศักดิ์ระยองนะครับ ครับเฮียก็นั่ง ขอบคุณนะครับผม จะพาเดินเรื่อยๆครับท้ายรถก็มีนะ อันนี้อะไรนกกระจิบ เล็กๆก็มี อันนี้ลูกอะไร พันอะไรฮะ นกกระจิบเหรอ นกกระ
อันนี้พวกมันนี่ครับ
เอาพวงนี้ พวงมณีนะครับผม ลูกเล็กๆไม่ใหญ่นะ
โล
โลกว่าเนาะ <coughs> โอ้พวงมณี เจ็ดแปดขีด <coughs> ไปเลยนี่ครับผม ค่ะขอบคุณครับผม พาเดินดูข้างในไปเรื่อยๆนะครับผม ขออนุญาตนะครับคนสวย
อ้าว
ถ่ายคนสวยได้ป่ะ
อ่า
<laughs> อันนี้หมอนทองระยอง
หมอนนะโย
ระยองเนาะ ตัวเท่าไหร่ครับเจ
เบอร์นี้แปดสิบห้า
แปดสิบห้านะ <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วยลุงน้อย channel ลุงน้อย channel
อ่าอ่าอ่าบรรทุก
โอ้เฮียสมชายนะครับผม
บรรทุกจับ
นะครับสวัสดีครับเฮียสมชายครับ สวัสดีครับขอชมหน่อยนะครับผม เนี่ย
มาเยอะ
ไอเฮียยอดชายเนาะยอดชาย
ครับ
ดูได้นะครับร้านยอดชายครับผม
ของสุกไม่พอเหรอจ๊ะแม่
เดี๋ยวเริ่มมาแล้วครับผมยอดชายครับผม
อ๋อถ้าสแปร์ไว้ก่อน
เริ่มเริ่มเริ่มออกแล้ว ท้อสุกท้อห่ามมีนะครับผม อนุญาตนะ อันนี้สุกแล้วเหรอปุกปุกปุกสุกแล้วนะแบบตุบตุบตุบเนี่ยเนี่ย คัดแยกเลยครับ หลังรถนะท้ายรถนะครับผม แทบสุกแทบจะหมดเลยเนาะ มีแต่สุกเลยเนาะ เสียงดังตุบๆอ่ะ อ่าลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยคัดไซส์นะครับผม ยอดชายนะครับผมซอยสิบเจ็ดนะครับร้านยอดชายนะครับผม อ่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อน อ๋อนี่ร้านยอดชายหมดเลย คนสวยร้านใหญ่นะเนี่ยเนาะ ขายดีเนาะคนเยอะไหมครับ
ค่ะคนเยอะอยู่
เออคนเริ่มมาแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบ
ทุเรียนเนื้อสวย
เนื้อสวยนะครับยอดชายนี่ ร้านใหญ่นะเนี่ยเห็นไหม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวดูร่างหลังเยอะนะครับเนี่ยมาเยอะครับผม สุกหามมีหมดนะครับ มาแล้วทุเรียน นี่เยอะๆเลย อนุญาตนะครับเนี่ยพาเดินชมก่อนนะครับผม ข้างหลังท้ายซอยนี้ก็เยอะนะ นี่ครับ
แต่มันไม่สมควรที่จะไม่รับ
สุกหามมีหมดนะครับผม จะเดินดู โน้นเนี่ย ยาวปึ๊ดเลยไปดูนะประมาณซอยยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับผมจากซอยสิบเจ็ดนะเยอะนะครับ เดี๋ยวขอชมก่อนนะ อืม ขออนุญาตนะครับเจ๊
ค่ะได้เลย
ถ่ายได้เนาะเดี๋ยวเรียกผู้
ได้เลยได้เลย
โฆษณาให้ผู้ชมมาซื้อเยอะๆ คุณดูนี่นี่หมอนทองทุเรียน
จ้ะ
ของที่ไหนครับเจ๊
หมอนระยอง
ระยองเนาะตอนนี้ระยองออกเนาะ
ค่ะของระยองของจันทร์
สวยๆนะเนี่ย
จ้ะ
ไซส์ไม่โลกว่าเนาะโลกว่าสองโลป่ะครับเจ๊
อ่าแค่นั้นนั่นแหละ
ประมาณโลกว่าสองโลไซส์กำลังดีนะครับผม เนี่ยครับ สองโลสามโลอ่าตามเกรดตามไซส์นะครับผม กำลังดีนะสองโลกว่าสามโล นะครับผม นี่ดูเนื้อครับผม โลเท่าไหร่ครับเจ๊เงี้ย
อันนี้โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยเนาะ
จ้ะ
ไซส์ไซส์นี่ล่ะ
แรงเก้าสิบ
เก้าสิบก็มีเนาะตามสัดส่วนไปครับ ร้อยเก้าสิบเนาะ แล้วแต่ความสวยเนาะ <laughs> ทำมาได้เนาะสวยนะเนี่ย
จ้าจ้า
ทุเรียนสวย ไซส์กำลังดีด้วย โลละเก้าสิบโลละร้อยโลละร้อยกว่านั้นอันนั้นเท่าไหร่ครับเจ๊
ไอ้ไอ้นั้นน่ะร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทเนาะ อันนู้นก็ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบบาทจ้ะ
ร้อยสิบบาทนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่สองโลกว่าสามโล โอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับเจ๊
จ้า
อ่าครับมันดู เนื้อดีเนื้อดี โอเคครับผมเดินเรื่อยๆนะครับผมมีชะนีนะ ข้างซ้ายนี่ก็มี อันนี้ชะนีเนาะ
นี่ครับ
ชะนีชุดชะนีหมดเลยนะครับ
ครับ
โลเท่าไหร่ครับเจ๊ เออเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะ ไซส์ก็โลกว่าเนาะ ชะนีทั้งหมดเลยเหรอ
อันนี้ทั้งหมดครับ
อันนี้ทั้งหมดเนาะ อ๋อ นะครับ หกสิบห้าเนี่ยครับหกสิบห้า หกสิบห้าบาทครับโลกว่าสองโลนะครับผม โอเคครับผม มีแกะให้ดูด้วยเนื้อเหลืองๆครับผม โอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับเจ๊เฮีย <laughs> เดี๋ยวฮะ ให้คนมาดูเนาะแต่โฆษณาให้นะ กำลังเข้าเยอะเลยตอนนี้ ฝั่งนู้นก็มีนะ หมอนทองนะครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เมื่อกี้ได้อันนี้ได้สี่สี่สอง สี่สองค่ะ
นี่ครับผม สวยๆนี่เยอะๆเลยครับผม เนี่ย เต็มหมดแล้วครับผม เต็มหมดทุกล็อกนะครับท้ายซอยยัน ปากซอยแล้วครับตอนนี้ มาเลือกมาชมดูได้นะครับผมมีหลายไซส์หลายราคาหลายเกรดความสวย โอเคครับผมอ่าลุงน้อยก็ อ่าพาชมแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงน้อยนะครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับ